ผมก็ไม่รู้นะว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณมันผิดหรือเปล่าแล้วคุณจะปรับเขาไหมหรือจะ หรือจะหรือจะจับเขาติดคุกไหมปิดบังหรืออำพรางตนแปลว่าอย่างไรเพราะ
อ๋อ
ในวันนี้ผมดูกรรมกรก่อสร้างนี่นะเกือบจะทุกแห่งเลยนะผมสังเกตดูนะเวลาเขาทำตึกสูงหรือก่อสร้างเนี่ยเขาปิดหน้าหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วบางทีอาจจะเหลือจมูกเอ้ยเหลือตาแล้วเหลือจมูกปากอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขียนไว้ทำไมเขาคงจะกลัวชายชุดดำอะไรงั้นหรือเปล่า
อืมประมาณนั้นนะคะ
ซึ่งผมเรียนนะครับว่า ปกติเนี่ยนะฮะการชุมนุมที่ เรียกว่าอะไรนะฮะที่ บริสุทธิ์เนี่ยนะเขาจะไม่มีการปิดบังอำพรางอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ผมยืนยันว่าอย่างกรณีของการชุมนุมของปีห้าสามก็ดีปีห้าสองก็ดีหรือปี ปีห้าศูนย์
อืม
ก็ดีนะฮะ เราไม่มีฮะสิ่งที่เรียกว่าชายชุดดำเราไม่มีกองกำลังติดอาวุธ นะเพราะฉะนั้นที่บอกไม่ปิดบังพรางตนถ้าหากว่าเขามีความจำเป็นในการที่จะ กันแดดร้อนนี่ทำไงอ่ะก็ต้องโดนแดดเผาหรือใช้หมวกหรืออะไรอย่างอื่น ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเขียนไว้เนี่ยผมเข้าใจเจตนาคนเขียนนะเขาต้องการที่จะ ป้องกันไม่ให้มีกองกำลังติดอาวุธหรือไม่ให้มีชายชุดดำอะไรแบบนี้นะฮะ
ตรงนี้อาจจะต้องมีคำนิยามหรือว่าคำจำกัดความให้ชี้ชัดลงไปให้ชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ไหมคะ
เพราะว่าตำรวจนี่สามารถที่จะลาดตระเวนในที่ชุมนุมได้อยู่แล้วถ้าเห็นใครแต่งตัวอะไรไม่เหมาะสมขอเข้าค้นตัวได้อยู่แล้ว
อ๋อ อืม
ตำรวจมีมีอำนาจมีหน้าที่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
เพราะเห็นท่าทางมีพิรุธเนี่ยเขาเรียกว่าถ้ามีความผิดเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเนี่ยต้องลงต้องต้องต้องลงมือทำกฎหมายนะฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตค้นเลยฮะเราแสดงตัวว่าเป็นตำรวจหรือจะต้องแต่งเครื่องแบบหรือถ้าไม่มีเครื่องแบบก็แสดงตัวว่าเป็นตำรวจว่าคุณเนี่ยน่าสงสัยอาจจะมีอาวุธหรือมียาเสพติดก็ค้นได้เลยฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่รู้
ไม่จำเป็น
อ่าไม่ไม่ต้องมีกฎหมายก็ได้นะผมคิดอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่นำอาวุธเข้าไปในชุมที่ชุมนุมนี่ก็เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะคือทางตำรวจนี่สามารถแล้วก็อาจจะบอก
ค่ะ
ให้ผู้จัดการชุมนุมเนี่ยตั้งด่านค้นอาวุธ
อืม
ถ้าหากผู้จัดการชุมนุมไม่ยอมตั้งด่านค้นอาวุธเนี่ยตำรวจก็บอกเลยว่าเขามีสิทธิตามกฎหมายในการที่จะส่งเจ้าหน้าที่ทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบเนี่ยเข้าไปตรวจ นะทุกสถานที่ที่เขาอยากจะตรวจเขามีสิทธิและมีอำนาจหน้าที่นะ
ค่ะ
ไม่บุกรุกหรือทำให้เสียหายซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่นตรงนี้เนี่ยมีกฎหมายบุกรุกอยู่แล้วฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ว่าหน่วยราชการก็ดีหรือว่า เอกชนก็ดีเนี่ยสามารถที่จะใช้กฎหมายดังกล่าวเนี่ยฟ้องร้องผู้ชุมนุมหรือจับกุมผู้ชุมนุมเนี่ยได้เลยนะถ้าสมมติมีคนบุกรุกเข้ามานะและหากว่าคู่ผู้บุกรุกเข้ามาเนี่ยดูท่าทางไม่น่าไว้วางใจเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะรวบตัวได้นะ
อ่า
ถ้าหากทางนั้นเขาต่อสู้ดิ้นรนขัดขวางหรือชกต่อยเนี่ยก็อาจจะใช้ในระดับพอสมควรแก่เหตุเนี่ยนะได้นะ
อืมก็ถือว่าป้องกันตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ
คือคุณบุกรุกเขาอะ ใช่ฮะป้องกันตัวเองโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ ไม่ทำให้ต่อไปเลยนะครับข้อห้าไม่ทำให้ผู้อื่นกลัวว่าจะเกิดอันตรายหรือได้รับความเดือดร้อนเกินสมควร นะครับคือมันมีอยู่แล้วเขียนทำไมฮะแยกเขียนออกมาทำไมแล้วมันจะกลายเป็นกฎหมายที่มันมากเกินไปอ่ะ
อืม ซ้ำซ้อนอะไรอย่างนี้นะคะ
ฮะใช่ฮะมันเฟ้อตอนนี้มีกฎหมายจำนวนมหาศาลเลย
ค่ะ
ต้องเลิกการชุมนุมสาธารณะภายในเวลาที่ผู้จัดการชุมนุมได้แจ้งไว้ ปกติเนี่ยคนชุมนุมเนี่ยเขาไม่อยากอยู่นานหรอกครับ <laughs> มันเหนื่อยแล้วมันเสียค่าใช้จ่ายเยอะแล้วมีปัญหาเยอะ
ค่ะ
เวลาคนเข้ามาเยอะๆนะครับขออนุญาตด้วยความเคารพแต่ละคนก็มีความต้องการตัวเองและมีระดับความอดทนตัวเองซึ่งไม่เท่ากันเลยจะเรียกว่าร้อยพ่อพันแม่ก็ได้เพราะฉะนั้นผู้ดูแลการชุมนุมเขาก็ปวดหัวพอแรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากอยู่อยู่ชุมนุมนานหรอกครับเพราะถ้าหากว่าเขาบรรลุจุดมุ่งหมายสมมติราคาข้าวมีคนมารับ
อืม ค่ะ
ฟังเรื่องราวของเขาและให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เวลาพิจารณาสามเดือนโอ้ชาวบ้านนี่คนไทยนี่น่ารักที่สุดเลยแล้วมารับปากเขาบอกรอสามเดือนนะเขาก็จะรอฮะเพียงแต่ว่าคุณรับปากเขาแล้วเนี่ยนะคุณต้องซื่อสัตย์นะ
อืม ค่ะ อือฮึ
คุณอย่าสักแต่ว่ารับปากให้พ้นพ้นไปนะคุณต้องรักษาสัจจะวาจาคุณอย่าตระบัดสัตย์นะถ้าตระบัดสัตย์เขาจะมาใหม่อีกทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันไม่ผมว่าไม่จำเป็นหรอก
ค่ะ
เพราะนี่การดูแลการชุมนุมนะฮะในตัวกฎหมายฉบับนี้ก็จะเขียนต่อ บอกว่าเป็นหน้าที่ของหัวหน้าสถานีตำรวจแห่งท้องที่ที่จะมีการชุมนุมสาธารณะที่จะต้องอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่จะใช้ที่สาธารณะอันเป็นที่ชุมนุม ผม
อืม
ผมไม่รู้ดิ
ก็คือเหมือนกับพอแจ้งแล้วก็ต้องระบุเวลาระบุแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะคอยอำนวยดูแลความสะดวกให้
ส่วนใหญ่ไม่เคยอำนวยเท่าไหร่ส่วนใหญ่ผมเห็นแผงอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ เกี่ยวนะแล้วก็แต่งตัวน่ากลัวแต่งตัวน่ากลัว
อืม
นะครับพอแต่งตัวน่ากลัวเนี่ยต้องเรียนนะนี่เป็นผลทางด้านจิตวิทยาที่จริงผู้ชุมนุมสมมุติมันมีทั้งการเมืองและมีทั้งการเศรษฐกิจไม่ว่าการเมืองก็ดีหรือเศรษฐกิจก็ดีเนี่ยเวลาไปเจอนี่นะฮะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฝ่ายไหนก็แล้วแต่แต่งตัวน่ากลัวเนี่ยมันจะเกิดความเครียดขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นอำนวยความสะดวกนี่ผมเห็นด้วยนะตรงนี้นะแต่แต่คุณทำได้โดยไม่ต้องร่างเป็นกฎหมายก็ได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าเจ้านายอย่างเช่นอาจจะเป็นผู้กำกับสน.นะก็บอกว่าเออพี่น้องเขาจะมาชุมนุมเรื่องราคาข้าวหรือเรื่องเรื่องนมนะ
ค่ะ
น้ำนมอ่ะมันราคาถูกหรือเรื่องไข่นะครับหรือเรื่องลองกองลังสาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เราไปดูแลเขาหน่อยนะที่จริงผมอยากเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่ตั้งแทงน้ำด้วยนะฮะ แทงแทงน้ำเย็นๆเออ
อ๋อไว้บริการประชาชนผู้มาชุมนุม
แต่กลับกลายเป็นว่าโดยทั่วไปนี่เกือบจะผมว่าเกือบจะร้อยละเก้าสิบนะ
ค่ะ
หรือผมยังไม่เคยเห็นนะส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชุมนุมเนี่ย
อืม
เอาน้ำขวดเนี่ยไปให้บริการเจ้าที่มากกว่า ผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า
อืม
เจ้านายเนี่ยผู้ผู้บังคับบัญชาเขาจะใจไม้ไส้ระกำกับลูกน้องแต่จำกัดด้วยงบประมาณหรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะถ้าจำกัดด้วยงบประมาณนี่ก็ให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนี่นะฮะกรุณาเพิ่มงบประมาณเพื่อจะได้เพิ่มน้ำท่าเนี่ยเอาไปส่งให้เจ้าที่ตำรวจเพราะเขาโดนแดดร้อนเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนผลัดเปลี่ยนเวรกันมาให้เหมาะสม นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าจำนวยความสะดวกเนี่ยผม <laughs> แค่ไม่แต่งตัวให้มันดูเดือดนะ อำนวยความสะดวกแปลว่าอะไรก็ไม่รู้นะถ้าหากว่าแปลว่าเอาน้ำมาให้ เอามันเอาน้ำมาให้ประชาชนที่มาชุมนุมได้เนี่ยผมว่าจะเป็นแหมจะเป็นกุศลอย่างยิ่งแต่ไม่เคยไม่เคยเห็นนะฮะ
อืม ค่ะ ต่อไปนะคะ
อำนวยความสะดวกในการจราจรและการขนส่งสาธารณะ ในบริเวณที่มีการชุมนุมตรงนี้เนี่ยมีฮะ มี
อืม
แต่ว่าไม่ต้องมีกฎหมายก็มีอยู่แล้วอย่างการชุมนุมของพันธมิตรก็ดีของกปปสก็ดีของคนเสื้อแดงก็ดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนี้ไปอำนวยความสะดวกในเรื่องการสัญจรนะฮะ
อืม
ในเรื่องการสัญจร
อันนี้ให้ทั้งประชาชนผู้ที่มาชุมนุมแล้วก็ประชาชนที่ต้องสัญจรบริเวณนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ฮะอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเลยแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่นี่เขาเครียดนะเพราะเขาไม่รู้ <laughs> เขาจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวเกิดด้วยความเคารพนะเดี๋ยวเกิดผู้ที่ชุมนุมเนี่ยเขาเห็นตำรวจว่าเอ้ยอีกเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มีท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์ต่อตำรวจและเขาอาจจะไม่พอใจดีไม่ดีตำรวจอาจจะถูกรุมทำร้ายก็ได้
อ่า อ๋อ
มันเคยเกิดนะอย่างสมมติถ้าสีเหลืองเขาชุมนุมให้ตำรวจที่สีแดงหรือเปล่าถูกลากตัวไปทำร้ายก็มีนะ
อ๋อ อ๋อใช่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 ค่ะ
หรือถ้าสีแดงเขาชุมนุมเนี่ยเขาบอกเฮ้ยนี่เป็นพวกสีเหลืองหรือเปล่าก็ถูกลากตัวไปทำร้ายด้วยเหมือนกันเพราะก็อยากจะเรียนนะฮะว่าเนี่ยคุณเขียนไว้ในกฎหมายเนี่ยนะถ้าเขียนเป็นกฎหมายอย่างนี้แล้วนี่นะแล้วเข้าไปทำเนี่ยเกิดทำไม่ได้แล้วอย่างนี้จะทำยังไง
อืม อืม
นะ
อืม
ที่จริงที่ผ่านมาเนี่ยต้องขอบคุณจริงๆ
ค่ะ
เจ้าตำรวจเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกจริงๆไม่ว่าฝ่ายไหนเขาต้องขอบคุณจริงๆผมผมติดตามดูนะอย่างการชุมนุมของกบสนี่ผมก็ดูดูจากการถ่ายทอดเขานะบางครั้งผมก็ดูดูจากการถ่ายทอดเขาเนี่ยผมเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอำนวยความสะดวกอย่างดีเยี่ยมเลย นะเพียงแต่ว่าของของเสื้อแดงก็เหมือนกันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาอำนวยความสะดวกอย่างดีเยี่ยมแต่เพียงแต่ว่าเนี่ยเวลาทางกสทำผิดกฎหมายไม่ว่าฉบับไหนก็ตามในต่อหน้าตำรวจเขาไม่กล้า ไม่กล้าเข้าไปดำเนินการเช่นเช่นขึ้นขึ้นทางด่วนเนี่ย
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์เป็นสี่ห้าสิบคันเลยนะแล้วไปบึ้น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 แล้วปิดทางด่วนเลยนะวันนึงมีอยู่วันนึงนี่เขาปิดทางด่วนในทางลงทางด่วนซึ่งมันผิดนะตำรวจก็ไม่กล้าไปดำเนินการอะไรเป็นต้น
ค่ะ
นะซึ่งอันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างไรเท่านั้นเอง กฎหมายมีอยู่แล้วนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะเพราะฉะนั้นคุณไปเขียนกฎหมายเพิ่มนี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายเพิ่มเติมได้
อืม
นะกฎหมายมีอยู่แล้วครับ
แสดงว่ามันมันต้องประกอบกันหลายภาคส่วนด้วยไหมคะคุณหมอไม่ว่าจะเป็น การสั่งตรงมาจากนายกรวมไปถึงฝ่ายทหารกับฝ่ายตำรวจแต่ละส่วนก็ต้องมีการประสานงานทำงานร่วมกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าขาดองค์กรใดองค์กรหนึ่งมันก็ไม่สำเร็จ
ใช่ครับ คือหากว่าเจ้าที่บ้านเมืองนี่นะฮะเคร่งครัดตามกฎหมายเคร่งครัดตามสายบังคับบัญชาการนะฮะผมว่าไม่มีปัญหาที่ผ่านมามีปัญหาความเขาเรียกอะไรความพร่องก็ได้นะหรือความไม่สมบูรณ์
ค่ะ อืม
ในการบังคับใช้กฎหมาย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือ คร่าวๆของพรบชุมนุมสาธารณะ ที่เขาจะนำเสนอต่อสนช
ค่ะ
ซึ่งผมเห็นว่าเนี่ยไอ้ตัวเนื้อความใหญ่ๆที่สำคัญ นะฮะมันมันไม่จำเป็นเลย
อืม
นะครับอย่างอย่างที่ห้ามชุมนุมต่างๆนี่เราก็เคารพอยู่แล้วไม่กีดขวางทางเข้าออกของสถานที่ประทับของพระมหากษัตริย์พระราชินีพระราชทายาทรัฐสภาทำเนียบรัฐบาลศาลและหน่วยงานของรัฐ ท่าอากาศยานท่าเรือสถานีรถไฟรถโรงพยาบาลสถาน ศึกษาศาสนาสถานสถานทูตเราไม่ไปอยู่แล้ว
ค่ะ
นะส่วนบางกลุ่มเขาจะไปนี่ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเองแล้วกัน
อืม
มีบางกลุ่มเขาไปเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
อย่างทำเนียบรัฐบาลอย่างสนามสนามบินดอนเมือง อย่างสนามบินสุวรรณภูมิก็มีบางกลุ่มเข้าไปนะฮะแต่แต่แต่โดยทั่วไปไม่มีใครไปอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับและไม่ขัดขวางความสะดวกของประชาชนที่จะเข้าออกทางสาธารณะตามปกติหรือขัดขวางการบริการสนามบินท่าเรือสถานีขนส่งหรือสื่อสาธารณะก็ไม่ไม่ไม่ไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ยกเว้นบางกลุ่มในอดีตที่ผ่านมานะฮะเขาก็ทำและการไม่พกอาวุธนี่มันไม่พกอยู่แล้ว ยกเว้นบางกลุ่มนะฮะที่หลักสี่นะ
ค่ะ
หลักสี่เห็นชัดๆนะลุงอาแก้วแซ่ลิ้วนะครับท่านก็ดูแล้วกัน
เอ๊ะทีนี้แล้วแล้วอย่างการ์ดในการคอยดูแลผู้ชุมนุมอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอในแต่ละกลุ่มก็ตาม
ต้องไม่มีอาวุธก่อนนะต้องไม่มีอาวุธ
อืม
อาวุธปืนมีดก็ต้องไม่มีนะต้องไม่มี
อืม
นะเพียงแต่ว่าการอาจจะมีติดสัญลักษณ์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมชุมนุมเนี่ยอนุญาต ให้ตรวจค้นได้ในระดับหนึ่งแต่ถึงขั้นที่อนาจารหรือล่วงละเมิดทางเพศไม่ว่าชายหรือหญิงก็ตามไม่ได้นะครับ
อืม อืม
นะเช่นเขาจะดูว่าตบตบกระเป๋าเสื้อสมมติถ้า
อืม
ถ้าเป็นเสื้อยืดติดตัวมันเห็นชัดอยู่แล้วไม่ได้พกปืนหรือพกมีดมันเห็นชัดอยู่แล้วแต่ถ้ามีใส่เสื้อหลายตัวเนี่ยอาจจะบอกให้เขาช่วยถอดเสื้อออกอะไรอย่างนี้ก็ได้
อืม
ใช่ไหมฮะหรือถ้าสุภาพสตรีนี่ถือกระเป๋าถือมาก็ขออนุญาตให้เปิด
อืม
ให้ดูก็เท่านั้นเองนะแต่ตัวกาดไม่มีสิทธิ์นะตัวกาดเองเนี่ย
อืม
ที่จริงเนี่ยของคนเสื้อแดงนี่ผมเคยนะฮะ แล้วถ้าผมเห็นนะฮะผมเนี่ยลงไปเลย
อ๋อ
กาดหลายคนเนี่ยอาจจะจำได้กาดที่เขาแต่งตัวน่ากลัวเนี่ยผมบอกว่าพี่พี่พี่ถอดออกดีกว่าไม่สวยเลยถ้าเขาแต่งชุดดำผมไม่ว่าแต่ถ้าใส่อย่างนี้นะพี่ถอดออกดีกว่าเพราะมันดูน่ากลัว
อืม อืม ลักษณะแบบโม่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เออมันน่ากลัว นะมันน่ากลัวมันทำให้คนดูว่าไอ้นี่มันเป็น